In New York, I
ในเกม Minecraft เอาชื่อมด ในมด Minecraft มดกันนะครับแต่ถ้าลืมกดได้กดติดตามกดกระดิ่งนะครับป้าพอแล้วก็มาเริ่มกันนะครับ ให้อยู่นะครับ แต่ว่ารอสักพักหนึ่งนะครับ ใครอยากมาในแอป messenger คอมมาได้เลยครับ เดี๋ยวทิ้งชื่อให้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ต้องดูว่าลงมดเลยครับพี่ ก็ผมไม่รู้ทำอะไรลงไปก็ลงบล็อกอยู่ครับ แต่ว่าต้องรออีกวันนะครับ ก็กลับมาใช้ได้อยู่ครับ โอเค กลับมาก่อนนะครับ ออซิโรสมาครับมอสนะครับ ไม่ใช่มอสปืนคนนึงนะครับมอสธรรมดาครับ ผมก็คนก็เมื่อมาครับมอสนะครับ ของผมนะครับของได้คุยกับของคนนะครับจากเรากลับมาทำคลิปก่อนนะครับ ได้กา300ผู้ติดตามแล้ว ก็สนับสนุนผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ ถ้า300เมื่อไหร่ก็ทำ Q&A และ ไลฟ์สด Q&A ได้สดเกมด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้นุมุมาเน่นครับ ก็สนับสนุนผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ โอเคมันลงไปเลยครับ นั่นแรกขุดหินก่อนครับ ขุดเอาแค่หินเสร็จ ไม้หินเสร็จปุ๊บเกี้ยไม้ทิ้งไปครับ ไม่ต้องการไม้แล้ว กดก่อนเลยครับ ได้สดไหมครับมดก็ได้นะครับ ก็ดูกันเลยครับ ว่าทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็รอรับชมได้เลยครับ พอใช้ยีสแพดเหมือนเดิมนะครับ ยาเขาก็ ใช้ที่ท้องแพดนี้ด้วยกันครับ โอเคของได้มันเท่านี้แล้วครับ ไม่ใช่เข้า หัวหอมมาเรียบร้อย กลับมาก่อนนะครับว่าจะได้ของ ไว้ก็คือ เล็ก โอ้หิมะ ก็ของจะสร้างบ้านด้วยหิมะนะ ก็สร้างเลยดีกว่าครับ โอ้โห และผมเอา ถ่านมาด้วยดีกว่าครับ ของตรงมอดแค่ขุดแร่เร็วกับแค่นั้นครับ นี่เลยครับ ลองใช้มอดนี้ การขุดแร่เร็วใช่ป่ะแกะ ไม่ต้องเสียเวลาขุดเลยครับ สะดวกสบายมาก โอ้ โอมในหิน โอมนี้เหรอ โอ้ขาว ผมกำลังฝึกพูดอยู่นะครับ ก็จะผม พูดอยู่ครับ ก็ กำลังฝึกอยู่ครับ เจ้าของได้พูดในได้สดเก่งๆนะครับ ก็ได้ใจผมด้วยครับ ผมก็พูดน้อยด้วยครับ ก็ ไว้ที่นั้นนะครับ ช่องผมมีคำหยาบนะครับ ก็ดูได้เลยครับ จิบจิบจิบ แล้วก็ หาสร้างบ้านก่อนเลยครับ บ้านชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวอนาคตก็สร้างบ้านไอ้ก้อยกลาง โอ้ อย่าง มีอาวุธอะไรบ้าง อาวุธแค่นี้ โอเค โอ้วัดอาหาร อยากได้เลยทั้งบ้านก่อนเลยครับ ใกล้กับมันแล้วครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซีรีส์50ไว้ก็เน้นย้ำได้ก่อนครับ ก็ไปก่อนนะครับ ได้จะจบแล้วก็ จะสูงผมหน่อยครับ จุดเกิดของผมก็ยังอยู่ครับ เอาใครมากันครับ แปะไฟไว้ก่อน ไม่ให้ น้องเขียวมา บึ้ง ระเบิดไฟ นะครับ ว่าเอานี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค แล้วก็เอานี่มาหน่อย จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเอานี้แล้วครับ ก่อเสาบ้านก่อนครับ บ้านบอกเดี๋ยวซอง เล็กๆกว่ากันครับ ถึงแรกสร้างบ้านก่อนเลยครับ จึ๊บ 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 มอดไหนก็ หาได้เลยครับ จึ๊บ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  โอ้ เดี๋ยว แปะนึงก่อนครับ เอากระเพราก่อนนะครับกระเพราเหล็ก ก่อนนะครับ วางแถวๆนี้ก่อน ยังไม่ทรายก็หาทรายแถวๆนี้ด้วยครับ เผาเหล็กก่อนครับ ขุดนี้ก่อนเลยครับขุดจึ๊บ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  สามบล็อกจึ๊บ ประมาณนี้เลยครับ โอ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคก็บล็อกไม้ขาวก็เอามาด้วยครับ จึ๊บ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  ประมาณนี้เลยครับ จึ๊บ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  จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ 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 เดี๋ยวผมเล่นย้อนหลังอีกทีนึงครับก็ ฟาร์มของก่อนด้วยครับ จึ๊บ จึ๊บ ไก่ของกบนะครับ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ โอ้ หาก่อน แกะ ไม่ฆ่าแกะไม่ฆ่าแกะ มีอันนี้อยู่ครับ เหนียว กินอย่างนี้ออนเนียนก่อนครับ เอาเหล็กมา เรียบร้อย อันนี้โอ้โหครับยากมากมายากมั้ง ของแกะขอแกะหน่อยขอหน่อยแกะสองอันโอ้ยน้อยจัง อยากได้ของแกะเหรอได้ไปกัน นะมนุษย์ ออกขนหน่อยก็ได้สร้างบ้านให้เสร็จนะแกะน้อยนะนะนะ เราคิดหลังกันเราคิดหลังกันนะ ได้โปรด อย่ายุ่งแม่มนุษย์ ก็ได้ ก็เลยครับ สวัสดีมนุษย์ ทำอะไรอยู่ละเอาที่รอด เอาที่รอดอยู่เหรอ ตามสบายนะอุ่น จริงๆผมก็ไม่ใช่ ด้าของ หาของนะ ก็ วันนี้เลยครับ มา โอ้ยไล่ขนแกะเลย ได้เลยครับ บ้านวันนี้ก็ใช้ได้อยู่ หรือซ้ายหรือว่าเป็น หน้ากากดีกว่าครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครับนี่ก่อนครับ ประตู ไม่ให้มาเกอร์เข้ามา ครับ จึ๊บจึ๊บ ยาสกายคือราคาเลยครับ จึ๊บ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  น่าจับไปพอมาก็เอามาหน่อย จึ๊บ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  คืนแรกก็สบายเสร็จเลยครับ ทำราคาหน่อยครับ จึ๊บ โอ้ ของเขามาแค่สองได้กู้อีกการสองคนเดี๋ยวกลับมาทำคลิปก่อนนะครับ เรื่องของผมก็เสร็จแล้วก็ ยังเข้ามาไม่ได้ครับเรื่องของ ผมลงบล็อกอยู่ รอไปก่อนนะ กลับมาเยี่ยมชมได้ครับ รอไปก่อน ได้ฟาร์มเวลไปก่อนเลย ไม่หมดไม่ใช่ไม่หมด เดี๋ยวดับคำดับกัน ดับหินไปก่อนครับเหล็กไม่ค่อยมีครับ จึบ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 โอ้ย มาคลิป มา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาไม่ โน โอ้โห อาหารก็น้อยน้อยอ่ะ เดี๋ยว วิ่งเลยวิ่ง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 โอ้ย ไม่กระจายแล้ว ขอลอง โอ้โห เลือดกินเลือดจับหมด ครับโลกกันครับ โล เลยครับ คืนแรกวุ่นวายมากเลยครับ และก็ครับก็อาหาร อ้าว ครับไม่ยากนะ อันนี้มา วางเก็บมีอะไรมั่ง นางไม้เนี่ย แค่นั้นไม่ได้ใช้อะไรก็ไม่ได้ เปลืองไม้ มากมาก จุบจุบ บ้านชั่วคราวนะครับ มาเลย ฟาร์มเวล จึบ จึบ ได้หาแล้วครับ โอเค ยังไม่จบนะครับยังไม่จบ อาหารก็อีกหน่อย อ๋อเนี่ยผมหมดแล้ว เก็บไว้ก่อนดีกว่าครับ ไว้เผื่อทำ อาหาร ดีๆนะครับ มีอะไรมั่ง นาฬิกาไม่มี มืดอยู่ เหล็กน้อยน้อยอ่ะ ยากจนมากผม โอ้โหปะทะใจ รอไปก่อน เนื้อเน่าทำไม่ได้อ่ะ หรือเผาย่าง ก็ไม่ได้ เหล็กก็น้อยอยู่ ชีวิตน่ะ ทำไม่ได้ อ๋อ นะเดี๋ยวฟาร์มของเดี๋ยวหาของฟาร์มของกันครับ โอเคเดี๋ยวครับ ขึ้นเริ่มต้นที่ใหม่ได้ก็ ไปไฟผ่านไปไม่ผ่าน ไม่ผ่านไป ก็ไปไฟทั่วครัวก่อน แถวบ้านผม บ้านผมยังไม่เสร็จ ดูแลสุขภาพของท่านด้วยครับป้า นายขอใหญ่ในมุมใหญ่ในมุม ใหญ่ในมุมใหญ่ในมุมไม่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 ได้ นาย จึบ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  ไม่หมด อย่าหาเขาดีกว่า ไม่หานะโอ้โห ขอเนื้อหน่อยหน่อยหรือเจอ onion ดีกว่า กิน onion จะทำชีวิตไปก่อนครับ กิน onion จะปลูกไว้ด้วยครับ <laughs> ชีวิตผม นาย อย่า อาหารชั่วคราวก็คือ onion นะครับ กิน onion ไปก่อน อาหารไม่ค่อยมี ไม่ค่อยกับมีเลยครับ ปลูกในบ้านก่อนนะครับ แล้วที่จะไปถัดไปก็ ลงหาแร่นะครับ ลืมเอาหินอีกแล้ว คือ โอ้ โอ้กลัวใจผม โอ้โอ้ โอ้โห เกือบตายแมว ปลูกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวใกล้จะปิดคลิปแล้ว เดี๋ยว ปลูกไม่ได้ด้วย โอ้โน กดไว้ก่อนครับ โอเค วันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าหาแร่กันนะครับ แล้วถ้าอย่าลืมกดได้กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับ ขอขอบคุณครับสองได้ได้กูติดตามสองคนจะกลับมาทำคลิปต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับ